เฮ้ยยิง
บีเล่นเกมเป็นเพื่อนหน่อย นี่นี่
เกมอะไรพี่
เกมแต่งตัว
โอ้ยไม่เอาอ่ะเขาจะดูบอลเนี่ยมันเกมผู้หญิงอ่ะรีรันเมื่อคืนเนี่ย
ฟุตบอล rerun ดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เกมเนี่ยเล่นให้หน่อยมันไม่ผ่านด่านสักทีอะนะ
โอ้ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะบีเล่นไปดิกดมั่วๆก็ได้เดี๋ยวก็ผ่าน
นะนะ เฮ้ยดูดิ มั่วไม่ได้เนี่ยขอความร่วมมือแค่นี้ก็หน่อยก็ไม่ได้ก็เงี้ยแหละตอนแรกๆนะอะไรก็ดีให้ทำอะไรก็ได้ถือกระเป๋าก็ไม่ว่าไปนู่นไปนี่ก็แบบไม่มีขัดน้ำมันจะหมดโอ้โหนี่เติมน้ำมันตั้งแต่เจ็ดวันที่แล้วก่อนจะมารับกูที่ตอนนี้นะขอให้เล่นเกมด้วยแค่นี้ไม่ได้งี้เลยนะคนเราอะทำไมแต่ก่อน สู้มันจะเล่นไม่เล่นเนี่ยฮะ
อ่ามาก็ได้มาโอ้ยแค่นี้สบายมากนี่เดี๋ยวทรงผมนี่เซเลอร์มูนเซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนพ่อเซเลอร์มูนพ่อ เทพนิยายเนี่ยมันบอกว่า quest อะให้แต่งแบบสไตล์เทพนิยายบีต้องแต่งชุดให้มัน match กับเนี่ย quest ของมันที่มันให้มา
แบบนางฟ้าฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ย
เออเทพนิยายเข้าใจปะเนี่ยบีแต่งให้น่ารักเหมือนเขานะเนี่ย
มันแล้วน่ารักแบบบีไม่มีมีปุ่มไหนให้มันแบบนมใหญ่นมใหญ่บ้างไหมกดแบบนมใหญ่แบบสี่ร้อยซีซี
เออ ไม่มีนี่หาชุดที่แบบเนี่ยมันบอกว่าให้แต่งกับเข้ากับ quest นางฟ้านางฟ้านี่แต่งเขาได้เหมือนเขานี่
นี่ไงบีเป็นไง
ไหน ไว้เขาบอกให้ทำ quest แต่งแบบเทพนิยาย
เอาก็นี่ไงเจ้าหญิง
ไปประชัน รองเท้า street รองเท้า street มีถุงเท้ามาด้วยเสร็จปุ๊บชุดลายเสือชุดลายเสือมาด้วยถุงมือฟิตเนสหูกระต่ายก็มี
ถุงมือ ถุงมือชาวล็อกไงถุงมือแบบมีหมุดหมุด
ชุดลายเสือมียีนครอบด้วยเสร็จปุ๊บแว่นตาแว่นตาก็มา
กันแดดไง
กูไม่น่ามึงเนี่ยเล่นเลยวะเออกูไม่ขอความช่วยเหลือมึงแล้วก็ได้พัง costume กูเนี่ยพัง
อ้าว
ให้ช่วยแค่นี้ก็ช่วยไม่ได้จำไว้เลยนะแม่งพอนะมึงอะหาผัวใหม่มึง costume ก่อน
เอ้ากูนั่งดูบอลของกูอยู่ดีๆอยู่ดีๆกูโดนด่าเฉยเลย โอ้กูผิดอีกแล้วแม่งอารมณ์แม่งขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็เป็นเมนเดี๋ยวก็อยากกินนู่นกินนี่โอ้ พวกกูต้องเป็นผู้ชายที่สตรองแค่ไหนเนี่ยถึงจะเข้าใจผู้หญิงอย่างพวกมึง